ตูด
ว่าไง
มาแล้วไง นี่แล้วไง
เขาก็เลิกงานแล้วคนมาทำงาน
เอาละให้ไปส่งข้าวยัง
เออว่างก็มาส่งได้เลย
โอเคกำลังไปกำลังไป ให้ตัวด้วยหนอ
มันเป็นเรียนขาดไม่มี
<laughs> ทักทายกล้องหน่อยทักทาย เอฟ ซี หน่อย บ๊ายบายบ๊ายบาย เลิกเก โอชูโอเคยาสวัสดีครับคุณผู้ชมจุงกะอเมวังโอนครับวันนี้จอละแอก็มาอัดคลิป ชีวิตประจำวันของจอละแอว่า ในแต่ละวันเนี่ยจอละแอทำอะไรบ้างนะ ในตอนเช้าจอละแอก็ทำกับข้าวให้สาวกะเหรี่ยงคึคึมูนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะทุกคนจอละแอก็ ได้ทำกับข้าวเตรียมเอาไว้ให้สาวกะเหรี่ยงคึคึมูเรียบร้อยแล้ววันนี้คึคึมูก็สั่งให้จอละแอทำ ต้มต้มน้ำซุป เขาเรียกว่าอะไรน้ำเต้าต้มน้ำซุปน้ำเต้าแล้วก็ใส่ไก่ แล้วก็เพนมีผลไม้แต่ต่อซะแล้วก็ซาวลาซะแต่ต่อซะก็แตงโมซาวลาซะก็ฝรั่งนะครับผม แล้วก็ชอดิคลอไข่ต้ม แค่นี้นะครับช่วงนี้ก็กินแบบ ง่ายๆอาหารก็จืดๆหน่อยลดเค็มลดเผ็ดนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวจอแรกก็ขอไป ออลิทีนะ ออลิทีออลิทีแปลว่าไปอาบน้ำนะจอแรกขอตัวไปอาบน้ำกันก่อนนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ค่อยเตรียมตัวไปส่งกับข้าวให้คือคือหมูตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆไปกัน โอเค ตอนนี้จอหล่อแออาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ใส่เสื้อกระเหรี่ยงใส่ชุดกระเหรี่ยงสวยๆที่กยอมือโพคือคือมูสาวกระเหรี่ยงคือคือมูซื้อให้จอหล่อแอนะครับผม เดี๋ยว จะไปส่งข้าวให้สาวกระเหรี่ยงคือคือมูกัน ไป ก่อนที่จะไปส่งข้าวเที่ยงให้สาวกะเหรี่ยงคึคึมูมาดูกันว่าข้างในนี้มีกับข้าวอะไร ไปกันครับ เปิดเลยว่าข้างในนี้มีอะไร จะน่ากินไหม แทนแทน ชอดี้คลอกับข้าวเปล่านะครับชอดี้คลอก็คือไข่ต้มแล้วก็ เป็น น้ำซุป น้ำเต้านะครับผมภาษากะเหรี่ยงจอละแอเอ่อทีลูซะ อืมน่าจะใช่นะถ้าพูดผิดขอโทษด้วยครับผมแล้วก็มีไก่ แล้วก็แต่ต่อซะแตงโมซะวอลซะฝรั่งมะละกาซะก็ อาหารเที่ยงให้สาวกะเหรี่ยงก็คือหมูก็มี แค่นี้ประมาณนี้ครับผม เอาปิ่นโต ใส่ลง กระเป๋าน่ารักน่ารัก แบบนี้นะฮะตะมุตะมิ แล้วก็เดี๋ยวจอและแอจะโทรหาสาวกะเหรี่ยงคึคึมูนะครับว่าให้ไปส่งหรือยังเดี๋ยวไปโทรหาสาวกะเหรี่ยงคึคึมูกันครับ เดี๋ยวมาโทรหาสาวกะเหรี่ยงคึคึมูกันเลยนะครับ จะรับสายไหมงานจะยุ่งหรือเปล่าถ้างานไม่ยุ่งก็รับสายได้อยู่ ยังไม่รับสาย งานน่าจะยุ่งแน่เลย ตู
ว่าไง
อะไรเก นี่เลยเก
มันก็เลิกอะไรคนมาทำงาน
เอาละให้ไปส่งข้าวยัง
เออว่างก็มาส่งได้เลย
โอเคกำลังไปกำลังไป ให้ตัวด้วยหนอ
มันเป็นเรียนค่ะพี่
<laughs> ทักทายกล้องหน่อยทักทาย เอฟ ซี หน่อย
ฮะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคให้ไปส่งได้เลยครับผมไป let's go ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งข้าวให้สาวกะเหรี่ยงคึมูกัน ไปทุกคนไปส่งข้าวให้สาวกะเหรี่ยงคึมูกัน แว่ มาครับ เหมือนเดิมครับเอากล้องไปด้วย ในการไปส่งก็จะ เอามอเตอร์ไซค์ไปส่งนะครับผมก็ว่า ก็มีมอเตอร์ไซค์คันเดียวนั่นแหละ มอเตอร์ไซค์คู่ใจของเจ้าละแอเนาะ ถึงโรงพยาบาลแล้วนะทุกคนไปส่งข้าวให้คือคือหมูกันครับ โอเค วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นวันหยุดของจอและแอเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าที่บ้านไม่มีงานอะไรทำนะครับซักผงซักผ้าก็ไม่มีนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมานั่งเล่นที่ร้านกาแฟพี่เตอนะครับ ผมร้านกาแฟป่าอุ้มผางนะครับทุกคน จอแรกก็ไม่ได้มาที่นี่ประมาณสักสองอาทิตย์ได้แล้วนะ คิดถึงร้านกาแฟก็เลยแวะมาเยี่ยม พี่เตอกันที่นี่สักสักหน่อยนะครับ ใครแวะมาอุ้มผางก็มาแวะที่ร้านกาแฟป่าอุ้มผางได้ครับทุกคน ปชูเคยา สวัสดีไหมพี่
เอ้ยเหมือนว่าจะเพิ่งมาติดวันนี้เหมือนว่าจะรู้ว่าจะมาต้องฉลองป้ายใหม่
ใช่ไหมอืม เฮงเฮงปังปังครับผม เหมือนเดิมครับพี่อเมริกาโน่เย็น
อเมริกาโน่เย็นแบบ
ใช่ครับ เข้ม
ตอนนี้กำลังผสมให้มันเป็น
ๆจัดไปครับ มาแล้วเครื่องดื่มอเมริกาโน่เย็นที่จอหล่อแอชอบสั่งครับ ใครแวะมาเที่ยวอุ้มผางก็แวะมาที่ร้านกาแฟป่าอุ้มผางร้านพี่ตือได้ครับ พอนั่งได้สักพักก็เริ่มรู้สึกหิวครับ เลยสั่งข้าวมากิน จากร้านหลงเขามีบริการส่งครับ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่ไปส่งกับข้าวให้สาวกะเหรี่ยงคึคึมูตอนเที่ยงเสร็จแล้ว แล้วก็ไปนั่งกินกาแฟที่ร้านกาแฟป่าพี่ตือนะครับ กาแฟป่าอุ้มผาง ช่วงนี้ตอนนี้เวลาเอ่อบ่ายโมงกว่าๆนะ ก็กลับมาบ้าน กลับมาพักผ่อน แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำงานบ้านต่อนะ กว่าบงกว่าบ้าน เดี๋ยวสักพักก็จะรีดเสื้อผ้าให้สาวกะเหรี่ยงคึคึมูครับ รีดรีดชุดทำงาน สี่โมงเย็นแล้วเวลาผ่านไปไวมากๆครับ สี่โมงเย็นก็ไปรับสาวกะเหรี่ยงคึคึมูที่โรงพยาบาลนะครับ หลังจากนั้นก็พาคึคึมูไปกินก๋วยเตี๋ยวครับผมก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ หมดไปคนละสองชามกันเลยทีเดียวนะครับผม
ฮาเลเก
ฮัลโหล
ตอนนี้ก็ กลับมาถึงบ้านแล้วนะทุกคน
ใช่
วันนี้จอและแอทำอะไรบ้างคือคือมูก็ไม่รู้หรอก <laughs> เพราะว่าไปทำงาน
ก็เธอไม่บอก
ใช่ไหม
ก็เธอไม่บอก
โอเค วันนี้เรากับข้าวเย็นจอและแอไม่ได้ทำให้กินนะ แต่ก็วันนี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวมา
ใช
โอ่เค ก็หมดไปคนละสองจาน นานๆกินทีนะ ไม่ได้กินบ่อยก็ ใครที่คอมเมนต์มาว่าห้ามกินนุงห้ามกินนี่ก็
<laughs>
อย่ามาว่าเราเลยเนาะก็นานๆเราจะกินทีเนาะ
อือหือ
โอเค แต่วันนี้จอแรกก็เป็นคลิปที่ คลิปยาวๆนะ
อือหือ
ว่าว่าจอแรกในแต่ละวันทำอะไรบ้างเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปยาวๆ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ขอบคุณกำลังใจ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามพวกเราเอาไว้ให้ด้วยนะแอดเตอร์เนาะ
แอนเดอร์ตำดี
เป็นภาษากะเหรี่ยงหน่อย
แอนเดอร์เนาะ ดับเบิลยู กดีโกกาเลฮกว่าจะลอยแอดสาวกเลียงคือคือมูเนาะ ดับเบิลยู ผาโด
นี่จันนะจันนะจันนะ